สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เช็ดในหล่ะเอ้ยแป้งน้ำปากมึงนะ
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องสบายดีป้าลุงในลูกหล่ะ กินนั่นแหละสบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
อ่ะสบายดีป้าลุงก่อน
เอา
สบายดีป้าลุง
เอา
กุกกุกกิน
เอา
สบายดีป้าลุงนะไหม โดย กินข้าวเช้านำกันเด้อต้มไก่บ้าน
อีเอื้อยสิว่าตะหล่อนตะแก่มึงกูลงเกี่ยวขาแล้วมึงบ่ต้มไก่ให้กูกิน
โอ้ยปะเอ้ยเอ้ยตัวสำกำปั้นนี่ ต้มไก่บ้านพี่น้อง มามากินข้าวเช้านำกันกินแล้วแล้วก็
บอกแม่เบิ่งคลิปบอกแม่ก็สิว่าโอ๊ยบ่ไปปั่นข้าวอยากกินต้มไก่มีแต่ว่าไก่จ่อย
มันบ่มีเวลาเบิ่งคลิปดอกแม่มันยังหิวกระสอบข้าวอยู่
เนี่ยปล่อยไปเตะกันมันต้องมาเตะแบบนั้นก็ได้
สบายดีพี่น้องโอ้ยเชียงคันอยู่ป่าบ่
ตัวได้สวัสดีกันเมื่อวาน
ไก่ตัวหนึ่งน่ะเชียงคันอยู่ป่าเจ้า
มาเด้อพี่น้อง
ไก่ตัวมันบินเกิดขึ้นนะ
ตีกันนะ
มันเด้อปล่อยออกมาเนี่ย
ไก่เจ๊ผัวเมียไม่ตีกันไปผัวเมียเป็น
มันปล่อยออกมาเลยคือออกมาแบบ
เอาเมียมันก็บ่ไข่แล้วไปปล่อยแหละ
มันไก่บ้องก็จะปีอะ
ไก่ไม่ด้ามไข่กูเห็นมัน
หักแล้ว
ฮะ
หักแล้ว
เออกูเห็นมันออกแต่ห้าง
ปล่อยออกเบิดแล้วบาด มันก็บ่ลงไว้ปานนั้นดอก
กินโลด เอาบ่เขา
อีปีออกนะ จำใส่ปากดูแค่
แม่ แม่ตับมันได้แม่
มันบอกออกมาก็จึงจะบอกออก
มันไปเอาก่อน
ไม่ให้ลูกอีเฮ็ด
บักแย่หนึ่งประพาเมียก็ชวนพาตัวได้สนะ ว่านกับพากัน เลาะซาบดฝุ่นน้ำอัน ปีออก
เอาบ่
ปีออก
เอา ให้แม่มึงเอาบ่กินกันละ
กินกับ แต่ก่อนมากินหมอหาย
ตามหาคือบ่เอาซะ
กินบ่ตาย กินบ่ตายไก่ น้ำนี่ป้าอยู่หาอีตรวจ บอก
แม่ตีเขียวได้ลูก มาเฮียนกินดีดอก
เออเอามาแล้วทำใจนะ
ไอ้แก้มนี่น้ำแข็งบ่ลงไปส่ง
แก้มลงมายังแต่เช้าแท้ เอากระติกน้ำแข็งมาส่ง เดี๋ยวเขาเลยอันไอ้นอนกับป้าเขาเมื่อเขาเฮียนน่ะ
นางก็ยังว่าโอ้ยอย่ามาคนก็บ่ได้ข้าวหอมมากินน่ะ
เห็นบ่หรือเป็นเขานะ ฮะ เห็นบ่ เห็นบ่แท็กนะ
เงือดมาก เงือด
ลงเบิ่งอยู่ไสนะ
รถไฟมา
เงือดมาก
รถพ่อค้าซื้อเขาก็จอดอยู่ในห้างนะ เขาอู่
รถไฟ
ผงเหรอ
ในคง
เขาเต็มรถอยู่
ลูกกับพังแต่ถือมาให้กว่า เป็นยังว่ารถเป็นยังว่า รถไผมานะลูก รถไผ
ยืนเบิ่งใช่เขายืน
เด้อนี่จะเสียง
มาได้ไหม ละ
นางแม่น้องดำมีแต่ว่าปวดชุกปวดชุกเรียกไปเขาแดงหง
มันคือเป็นดอน
นั่งว่ะ
มันสิสุกตัวแบบโต
พี่อาเพิ่นอยากให้เกี่ยวทำมันวิทย์พ้น
คิดภาคแล้วตัวบ่สุกก็ได้
เธอมาหนูสิถามเธออยู่มื้ออื่นคันเธอบ่เกี่ยวสิขอเธอไปสอยเจ็ดก่อนจักมื้อซะก่อน
มึงเอาเลยใจแก่มันหรือไทยบ่
ฮะรถไถก็มีพอบังคับไปส่ง
คนเดียวนะ
ก็บ่ผู้เดียวแล้วก็หาตื่ม หาหัวเดียวน่ะบ่ได้ยากบ่รถจักรเถอะ อันนี้นะเขาเจ้าจ้างหลาย ไอ้เข็มก็เจ้าแต่คนหรือบ่
หลาเอ้ย มาเด้อมาเด้อ
คนใหญ่บ้านก็จะได้15คน
ได้เช้าก็เอาพอไว้ว่าถึงมือกระจายไปเพื่อร้อยละ
มาแม่ ไอ้มนุษย์มนุษย์
รถบ่
แม่นุษย์มา
รถเป็นเขารถเป็นเขาบ่
อ่ะ
เออ
บ่หาเห็นนี่ลั่นบ่ ว้าย คือตาดีแท้อยู่ในใจ หึ
อ่ะ
อยู่ในใจ
เหนื่อย น้ำ
โอ้
นม
อายนี่เนาะ
ไอ้มา นม
อายมานม
น้องนะกินแต่ว่าหัน คนน่ะอยู่กับตาโลดอีเพาะ
เป็นนม
หัวเมื่อวานนี่อ้าว
ตาโลดอีเพาะ
กูก็บ่ได้ว่าดอกกูออกมาแต่กูว่ากูก็คือผู้เดียวกู อีหยังมาดึงใบหวานกูลงเห็นตั้งแต่อยังน้ำเป็ดนั่นน่ะ
แต่บางครั้งไปดึงใบหวาน
ก็ยังว่าแล้วกูก็บ่ได้ปากดอกผู้เดียวกูอีบ่วงลงไปเลย มันเห็ดกี่แหละมันลงไปเลย อีหยังก็มาดึงใบหวานกู แต่เก่ามันคือมันบ่ทันได้ตาลบ่หล่นนะ บ่แม่นมานี่เห็ดจ้ะ บ่ มาตัวนี้เห็ดน่ะ โอ้
เจ้า
ว่ามาก็เช้าแล้วแล้วมาไปกินน้ำมันลายแต่บ่ได้เอาน้ำถ่า
เอา
เจ้า
จุจุ
เจ้าเจ้า
รถเจ้า
ยังบ่เช้าลูกยังบ่เช้านะ
เจ้า
เมื่อมึงหยาในเสือนะลูก
เจ้า
เออหล่นซะโอ้ย
เช้าเลยสิไปอีกเนี่ย
จับดีๆนะคันใดนะลูกเทวดา โอ้ว่าลูกเทวดา
มันอันละหมื่นเด้อขันกันได้นะ
เงินก็หมื่นฮะแหละ คันให้จับดีๆผัดหัว โอ้ ป้องนากระเบิดหรอบ่
มันเดี๋ยวนะ
มาเอาป้องใหม่ล่ะ มันก็เกินไปดอกเลย
เขาเอาแต่อันนั้นเอาที่ไปเต็ม กระบะเอาเนี่ยง่วง
โอ้
ต้องเขาสร้าง